สาวหนักใจแฟนหนุ่มสร้างบ้านแต่เงินไม่พอเลยขอให้ช่วยออกทั้งที่เตือนแล้วว่าเกินงบแน่ๆ หากจะพูดถึงเงินทุกคนน่าจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครอย่างแน่นอนประโยคนี้ยังสามารถใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัยและเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะลำบากใจที่จะทวงเงินและยิ่งถ้าหากคนนั้นเป็นคนรักของเราแล้วด้วยละก็จะยิ่งเพิ่มความลำบากใจเข้าไปใหญ่ เช่นเดียวกับที่เมื่อไม่นานมานี้ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์สอบถามชาวเน็ตว่าแฟนหนุ่มของตนกำลังสร้างบ้านแล้วงบไม่พอแฟนหนุ่มจึงอยากให้ตนช่วยออกเงินสร้างบ้านทำเอาตนคิดหนัก เพราะว่าตนกับแฟนหนุ่มยังอยู่ในสถานะแฟนและยังไม่ได้แต่งงานกันทั้งนี้ผู้โพสต์ยังได้เผยว่าตั้งแต่เริ่มสร้างบ้านหลังนี้ตนเคยเตือนแฟนหนุ่มแล้วว่าเกินงบแน่ๆ โดยตนเคยบอกว่าจะช่วยออกค่ากระเบื้องทั้งหลังเพราะตนอยากเลือกสีและลายกระเบื้องเองซึ่งตนก็ได้ช่วยออกค่ากระเบื้องไปแล้วหลายหมื่นแฟนก็ยังพูดเหมือนอยากให้ตนช่วยออกอีก และหากเป็นคุณที่ต้องเจอกับสถานการณ์ดังกล่าวจะเลือกทำอย่างไรหากฝ่ายชายอยากให้คุณช่วยออกเงินร่วมสร้างบ้านบนที่ดินของแม่ฝ่ายชาย